และกฎข้อที่ 2 ของการสร้างสวิงคือสวิงจะต้องส่งผลให้เกิดสวิงใหม่เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะมีหน้า 2 หลัง 1 เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณดูหน้า 2 หลัง 1 เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากๆ แต่ให้โฟกัสว่าสวิงจะส่งผลให้เกิดสวิง เรามาดูรูป ชุดนี้ผมมองว่าเป็น swing low นะครับ ดูได้อย่างไร หน้า 2 หลัง 1 เหมือนเดิม ซูมไปอีก หน้า 2 แท่งเป็นไง สูงกว่า แล้วหลัง 1 แท่งเป็นไง สูงกว่า แล้วมันจะเป็นสวิงที่ถูกต้องได้ก็ต่อเมื่อ swing low จะส่งผลให้เกิด swing high ใหม่นะครับ อย่างเช่นรูปนี้จริงๆอ่ะตรงนี้ก็เป็นได้ swing high ใหม่ได้ ตรงนี้ก็เป็น swing low ได้ แต่ผมเอารูปแบบที่มันกว้างๆเลยนะครับ ก็คือ swing low ชุดนี้ส่งผลให้เกิด swing high ชุดนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ swing high ชุดนี้ตามสูตรเนาะหน้า2นะครับ ก่อนหน้า 2 แท่งไม่สูงกว่า และถัดจาก 1 แท่งไม่สูงกว่า ก็จะเป็น swing high เช่นเดียวกัน แบบนี้นะครับ